ก่อนที่เราจะไปลันลากันที่เกาะช้างเรามาเรียนรู้วิธีการเตรียมตัวก่อนไปทะเลกันดีกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้การท่องเที่ยวของเราไม่สะดุดและสบายใจเราจึงไม่ควรเตรียมสัมภาระไปมากมายเกินความจำเป็น เพราะงั้นเอาไปแค่ใบเดียวก็พอแล้ว ควรลดพื้นที่การจัดกระเป๋าโดยหลีกเลี่ยงการพกพาของใช้ชิ้นใหญ่ๆไปด้วย ควรมีการแบ่งแชมพูครีมนวดผมครีมอาบน้ำลงขวดขนาดเล็กสำหรับเดินทางและจะทำให้เราไม่หนักแบกอีกด้วยนะ
Wow.
สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมติดกระเป๋าไปแบบขาดไม่ได้นั่นก็คือครีมกันแดดซึ่งการไปทะเลนั้นจำเป็นต้องใช้ครีมกันแดดที่มีค่า SPF สูงกว่าปกติเพราะปริมาณความเข้มของแสงแดดและระยะเวลาในการเผชิญแดดนั้นยาวนานควรเลือกครีมกันแดดที่มีค่า SPF ตั้งแต่ 30 ขึ้นไปหรือหากใครอยากกันหนาๆก็ 50 หรือว่า 70 ไปเลยก็ยิ่งดี ควรเลือกเสื้อผ้าที่ยับยากสำหรับเดินทางและเลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายแห้งง่ายและถ้าใครกลัวผิวเสียจากแสงแดดอันร้อนแรงก็ให้นำเสื้อแขนยาวไปด้วยก็ดีไม่น้อย ควรพกยาประจำตัวหรือยาต่างๆอาจเป็นยาแก้ปวดลดไข้เมาเรืออะไรๆก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวดังนั้นควรเตรียมพกไปด้วยจะดีมาก เมื่อเก็บของใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วจากนั้นเลือกแว่นกันแดดมาหนึ่งอันเลือกเอาที่เหมาะกับหน้าตาคุณให้มากที่สุดและมันไม่เพียงสวมใส่เพื่อความเก๋ไก๋เพียงอย่างเดียวแต่ยังช่วยปกป้องดวงตาของคุณเอาไว้ได้ด้วย และอย่าลืมหมวกเท่ๆสักใบเท่แล้วยังกันหน้าดำได้ด้วยนะครับ เตรียมถุงกันน้ำเอาไว้ให้ดีอย่างน้อยถ้าคุณไม่ซื้อกล้องหรือมือถือที่กันน้ำได้การพกถุงกันน้ำก็ช่วยรักษาอุปกรณ์สุดที่รักของคุณเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเชียวล่ะ และสิ่งสุดท้ายอย่าลืมพกขวดน้ำฉุกเฉินขวดเล็กๆติดตัวเอาไว้ด้วยนะครับ ก่อนออกเดินทางควรพักผ่อนให้เพียงพอและเตรียมฟิตร่างกายให้พร้อมกับการเดินทางและที่สำคัญไม่ควรดื่มเครื่องดื่มมึนเมาก่อนออกเดินทางทุกครั้งเพราะจะทำให้ร่างกายอ่อนแอจากการเดินทางมากขึ้นและเมื่อรู้วิธีการเตรียมตัวกันแล้วก็ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมออกเดินทางไปกับเรากันเลย